ทุกคน ไฟดับอีกแล้ว มาเชิญเสาไฟฟ้า ทุกคนดูค่ะ สี่แยก นี่ค่ะ สภาพบ้านดิฉัน ไฟดับทุกมื้อ ดับทุกมื้อค่ะพี่น้อง โอ้เมฆฝนน่ะ ป้า ใหญ่จะคัด เดี๋ยวดูกัน คนดูเดี๋ยวจะมีรถไฟมามา ทุกคน อืม ทุกคนไฟแดง ว้าว คนรถไถคันรถไถคันรถไถ